ดูนะครับ กว่าจะเป็นไฟมาให้ท่านได้ใช้กันนะครับ ต้องใช้คนงานสักเท่าไหร่ สักกี่คน งานเป็นร้อยมาดึงสาย สายนะครับ ดู ข้างล่างนี่ก็มีเยอะแยะเลยครับ ระดับหัวกะทิทั้งนั้นนะครับนี่ เงินเดือน 60,000 70,000 ปลายนะครับ แต่ละคนมาดึงสายเป็นกรรมกรเลยช่างไฟนะครับ ช่างไฟมีระดับใบเซอร์ทั้งนั้นนะครับ ช่างแจ็ค โดยเฉพาะช่างแจ็ค ช่างแจ็คไปทางไหน ฮะ ฮะ เนี่ยครับ ช่างแจ็คเนี่ย ช่างแจ็คครับ ยิ้มหน่อยครับ ขอสองนิ้วหน่อย ทำไมทำตาโหลงั้นนะครับ ข้างหลังมาสายเนี่ย ต่อของกัน เอาบ่ เอาสั้นดิ อันนี้ก็บ่าย 3 แล้วนี่ ครับ ช่างแจ็คของเราก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆ นี่จะหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ เพราะต่อของ ดูครับ ความสูงนะครับ ชั้น 8 ช่างสังเราก็จะมาพันยาสูบครับ
อะไรลูกน้อง ตัวอะไรวะ
ค้างคาวไอ้แจ็ค ค้างคาวเข้าไปอยู่ในบล็อก